สวัสดีครับเช้านี้ พามาหาเห็ดกันหน่อยนะดูว่า หลังจากฝนตกแล้ว เห็ดจะออกไหมนะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะบรรยากาศยามเช้าคนก็ออกหาเห็ดกัน เนี่ยเขาเดินผ่านไปตรงนี้แต่ว่าน้าเล็กเพิ่งเดินมาดูสิ โอ้โหพี่น้องดูฮะดอกใหญ่ๆเลยนี่ เนี่ยใหญ่มาก เก็บสิครับนี่เห็นไหม นี่ฮะก็อีกดอกหนึ่ง สวยเลย อืมนี่ นี่ก็ออกอีกดอกหนึ่งนะดอกใหญ่เลยนะนะ ใกล้ๆฮะ อืม นี่ไม่ต้องไปไกลเลยฮะเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอยู่ข้างๆถนนนี่แหละ นี่สองดอกสวยๆเลยเห็นไหม โอ้โหดูฮะนี่ เห็ดผึ้งดอกใหญ่เลย นี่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 มาเป็นดงมาเป็นดง นี่นี่ เห็นไหมฮะ สุดยอดไหมล่ะ เก็บสิครับเก็บสิครับ โอ้โห นี่ นี่เต็มไม้เต็มมือเลยไม่ต้องไปไกลเลยฮะเนี่ย หาข้างถนนเนี่ยแหละให้ดูฮะเนี่ยข้างถนนเนี่ยริมสนามตะกร้อเนี่ยให้ดูตรงนี้ เนี่ย นี่ตรงนี้ดูฮะ โอ้ย อุ้ย นี่ทั้งเห็ดผึ้งเห็ด น้ำหมากอยู่ด้วยกัน อืมนี่ฮะ อยู่คู่กันเลย เนื้อคู่เนื้อคู่ เนี่ย คนก็ไปหาไกลๆเราหาใกล้ๆตรงนี้แหละ โอ้เดี๋ยวกองไว้ก่อนกองไว้ก่อน มา เนี่ย อ่ะนี่ โอ้โหมาเจออีกกลุ่มเห็นไหมเนี่ย ดอกใหญ่ๆเลยเนี่ยดูนะนี่ กี่ดอกเนี่ย ดูฮะอืมดอกใหญ่มาก หาแค่ ข้างถนนนะเนี่ยไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล เห็นไหม เห็ดข้างถนน อืม เนี่ยไม่ใช่แค่นี้นะพี่น้องนี่นี่เห็นไหม เนี่ยอยู่ข้างๆกันเนี่ย กำลังเกิดกำลังเกิด เห็นไหม สายตาต้องดีหน่อยนะนี่เห็นไหม นี่นี่นี่ โอ้โหอยู่คู่กันเลยแบบนี้ เนี่ยไม่ต้องไปไกลฮะ แค่นี้ก็พอแกงแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่กำลังเกิดเนี่ย ตัวนี้กำลังเกิดเหมือนกันใช่ไหมแย้มแย้มเนี่ย ใช่เปล่าใช่เปล่าจ๊ะ นี่ฮะเนี่ย กำลังเกิด งามๆเลย ตัวนี้เอาไว้ก่อนกบไว้ก่อนให้คนอื่นเข้ามาเห็นทีหลัง อืมอืม เห็นไหม กำลังงามๆดอกกำลังอร่อยแบบนี้ เนี่ยใครที่ หาเห็ดเนี่ยจะรู้เลยว่าอร่อยเลยแบบนี้ นี่ฮะกลุ่มเดียวเห็นไหม ได้น้อยซะเมื่อไหร่ อ่านี่ก็ใช่อีก เห็นไหม ไม่ต้องไปไกลฮะอยู่ข้างถนนนี่แหละ อือหือนี่เจออีกแล้ว โอ้โหมีแต่ดอกใหญ่ๆฮะ คือมันชุ่มชื้นแล้วมันก็จะ ออกดอกได้ใหญ่ดี เนี่ยน้าเล็กหาเห็ดจะไม่ค่อยแหวกเท่าไหร่นะไม่ค่อยไป เนี่ยเนี่ยมันมีตัวเล็กๆเอาละแล้วเอาตัวใหญ่ ติดมาด้วยนะ เห็ดผึ้ง เดี๋ยวจะไปลงที่นา นี่ฮะมีอีกนี่เห็ดผึ้ง ดอกกำลังงามเลย อืม นี่เจออีกดอกเห็นไหมฮะ สวยๆแบบนี้เลย ใช้สายตาดีๆโอ้โหนนนน นี่ก็อีกดอกหนึ่ง น่ารักน่ารักเห็นไหมฮะ นี่ เก็บฮะเก็บแบบนี้เนี่ย ดอกสวยๆนี่ฮะเห็นไหม ดอกงามๆ นี่ก็อีกดอกหนึ่งงามๆอีกแล้ว เดี๋ยวสรุปผลสักนิดหนึ่ง ว่าเราได้เยอะกันหรือเปล่าเนี่ย เฉพาะริมทางนะเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมได้พอแกงแล้ว ทั้งเห็ดน้ำหมาก นะ ทั้งเห็ดผึ้งด้วย นี่ฮะอีกกองหนึ่งนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยพอแกงแล้วแค่นี้พอแล้วให้คนอื่นเข้ามาหานะพอน้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศการหาเห็ดยามเช้าที่ใน สวนป่าตะเคียนที่อยู่ ริมทางเนี่ยนะ ก็ถือว่าได้เยอะ พอแกงเลย อ่าเห็ด แดงเนี่ยน้าเล็กจะแบ่งให้คนที่เข้ามาหาส่วนเห็ดผึ้งน้าเล็กจะเอาไปทำเชื้อเห็ดที่นาน้าเล็กนะเดี๋ยวไปไว้แถวโคนตะเคียนโคนต้นยางนะต้นยางนานะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ